สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแบในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ เน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ จากหลวงตาอุดรค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของหลวงตาอุดรเข้ามาเป็น หกเจ็ด เป็นโตตรงๆนะคะ ตัวเลขของหลวงตาอุดรเนี่ยเขามาติดต่อกันหลายต่อหลายงวดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะบางงวดเนี่ยนะคะก็เขามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะอ่าดูมากๆนะคะที่เขามา ทั้งบนทั้งล่างบ่อยมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามานี่นะคะ ตัวเลขของหลวงตาอุดรค่ะ เน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายค่ะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตาคะ
เจริญพรเจริญพร
จ้ามื้อนี้มาติดตาม
เอาเลย
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะหลวงตา
โค้งสุดท้ายแล้ววิ่งกับตัวเก้านะเก้ากับเจ็ด คือเก้า
อ่าเดี๋ยว วิ่งเก้ากับเจ็ดนะคะหลวงตา
กับศูนย์เก้าแปดคือเก้านะชุดนั้นนะผู้ใดชอบเอานั่นก็ได้จับเอาเอง
เดี๋ยวเด้อค่ะหลวงตา
ได้ ได้ตัดชุดนั้นออกไปน้อยนึง
ตาจุ่มไหนคะเอาเอา
ชุดคลิปคลิปเก่าแล้ว
เขียนเอาไม้รถไปยังเลย
มันก็เหลือไว้อยู่หรอกเดี๋ยวเหลือไว้หวยวันมาตรงนี้
เขียนเอาไม้รถไป
ก็เลยเอาหวยวันมาเป็นหวยตัวตัวเต็งนะ
อันหลวงตากระบอกเอาไม้รถไปยังคะหลวงตาขน้อยสิเขียนใบไม้แล้วนี่ค่ะนี่
เอาเขียนใบไม้เนี่ย
จ้าวิ่งเก้ากับเจ็ดเนาะค่ะหลวงตาเนาะ จ้า
ลองกับศูนย์เก้าแปดคือเก้า ศูนย์เก้าแปด
อ่า ตัวร่องนะคะ
ตัวประกบตัวรองมัน
โอ้ อ่าตัววิ่งนี่คือเก้ากับเจ็ดอันนี้เป็นตัวเด่นนะคะหลวงตา
แม่น
แล้วก็ตัวตัวประกบร่อง มีตัวใดแน่ก็คะหลวงตาคะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
มีศูนย์มีเก้ามีแปด
จ้าหลวงตา
นี่สูตรหนึ่งอะไรสูตรหนึ่งแต่มันบ่มานำกันแม่คิดว่า
ค่ะ
แต่ศูนย์นี่ก็ได้เอาไว้ข้างล่างศูนย์ให้อยู่ล่าง
ค่ะ จ้า
สามตัวเลยจัดสามตัวเพราะว่าหวยมันนิมิตในฝันของมันนะ
ค่ะ
อธิษฐานสิบเก้านั่นนะ
ค่ะ
อธิษฐานสิบเก้าก็เลยว่าอธิษฐานข้างบนไว้ เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้าค่ะหลวงตา
แปดหนึ่งเก้าสองชุดเท่านี้นะ
แปดหนึ่งเก้าค่ะ
แล้วก็สิบแปดสิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
สิบแปดสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดค่ะหลวงตา
วงกลมไว้ที่สิบเก้า
สิบเก้าค่ะหลวงตา
แนวล่าง ให้เจ็ดอยู่ล่างเด้อกับศูนย์เนี่ยอยู่ล่างกันแม่น
ล่าง จ้ะ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าค่ะหลวงตา
แล้วก็สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบ่คะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
อ๋อค่ะ
กันไว้เก้าเก้าน้ำเก้าเก้ากันไว้นะ
กันเก้าเก้าค่ะหลวงตา
วงกลมที่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสิบเจ็ด
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสิบเจ็ดค่ะหลวงตา
เอ้ บักเหนียวเนี่ยไปบ่เนี่ยศูนย์สามเจ็ดเนี่ย
<laughs> บักเหมียว
บักเหนียวกับเขามาเหมือนกันเนี่ยก็ยังว่ามันเป็นหยังมาคาบได้ให้หลวงตาเนาะ สามศูนย์เจ็ดจักเป็นตัวใดคาบขึ้นก้อนหรือนั่นบ่ได้เบิ่งน้ำมันนะ
เออหลวงตาเอาเอาเป็นตัวใดศูนย์สามเจ็ดหรือสามศูนย์เจ็ดค่ะหลวงตา
เอาของมันเป็นเอาเป็นศูนย์สามเจ็ดสามศูนย์เจ็ดเจ็ดสามศูนย์เนี่ย
อืมสามศูนย์เจ็ด
จะไม่เอาเจ็ดไว้หลังมันแม่นบ่สิเลย
เจ็ดสามศูนย์
กันออก กันออกศูนย์เจ็ดมันก็ดังแล้วบักเหมียวนี่
<laughs> ต้องฟังเอาเสียงเลยค่ะหลวงตาถ้าออกศูนย์เจ็ดอีเหมียวนี่สิถือคนลักไปแน่นอน
กันบักเหมียวออกมาในลอตเตอรี่หลวงตาเต็มมือ
ค่ะหลวงตา
หลายอยู่ศูนย์เจ็ด บ่ได้แต่สิบเก้าเลยหาก็นั่นโอ้
สิบเก้า
บ่ได้ของเขาเลย
สิบเก้ามันดังมาแต่ไสนะคะหลวงตา
จังว่าสำนักอื่นคือจังบ่มีซะนี่
อืม
เขาเหมาไปเบิด มีตัวใดเขาเหมาไปให้คนเกาหลี
สิบเก้านี่นะคะ
เออหมู่เขาเจ้า
เขาเจ้าว่าเอามาแต่
คนขายลอตเตอรี่อยู่ทั้งนี้น่ะอยู่ใกล้ๆนี่นะ
มาแต่ไสล่ะคะว่า
เจ้าได้ว่า จักเขาบ่ได้บอกทีมา
จ้ะแต่ว่าเขาว่าดังมากๆเลยแม่นบ่คะเขาเหมาหมดเลยแม่นบ่คะหลวงตา
เขาเหมาบ่ได้เป็นร้อยเขาก็สิเอามั้ง
หลวงตาได้จักใบ หลวงตาได้จักใบบ่คะสิบเก้านี่
บ่บ่ได้จักใบเลยถามหาบ่ได้เขาไปเบิดแล้วนะ
บ้าดเขาเอามาแต่ไสล่ะเนาะสิบเก้า ค่ะ
พอไปเบิ่งสูตรนี่ก็ได้ว่าโอ้สิบเก้ามันก็คืออยู่เลยว่ะเดี๋ยว
มีในสูตรของหลวงตาพ่อมันบ่คะสิบเก้านี่
เพราะแม่งก็ มีมี
มันเป็นตัวเด่นบ่คะในในสูตรของหลวงตา
มันเป็นตัวเด่นก็เก้ามันก็เด่นเก้ากับเจ็ดเนาะก็ได้ให้เก้าอยู่บนนี่เจ็ดอยู่ล่าง
อืม จ้ะหลวงตา
คิดว่าถ้ามันแยกกันก็คือนี่แหละเก้ากับเจ็ดนี่แหละมันสิ ที่แยกกัน
ค่ะ
ก็คิดว่าบ่หลุดหรอกคิดว่า
จ้ะ
มาสัญจรก็ยันแต่มันเบิ้ลเบิ้ลก็มีเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าแค่นั้นตาม
เบิ้ลก็สิเป็นได้แค่เจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้าเนาะค่ะหลวงตา
แม่น
แต่ว่าเก้าเจ็ดนี่ที่มันเด่นสองตัวนี้มันมีสิทธิ์มานำกันได้บ่คะหลวงตาคะ
ก็มาได้อยู่เลยล่ะก็คืองวดไอ้เก้าศูนย์เจ็ดนั่นน่ะเจ็ดเก้านั่นน่ะ
จ้ะ
ก็ลงลงไว้คลิปนั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมักก็เบิ่งคลิปเก่าแต่ว่าเอาไว้ศูนย์เจ็ดอยู่ยังเอาไว้ศูนย์เจ็ดอยู่
อ๋อ จ้ะหลวงตา ค่ะหลวงตา
เก้าศูนย์เจ็ด กับเจ็ดเก้าก็คืองวดห้าสามเนี่ยมันมานำกันน่ะ
อันวิ่ง
ห้ากับสามมานำกัน
จ้ะ
แต่ว่าหลวงตาคิดว่ามันสิบ่มาอยู่นี่สิก็บ่แน่นะเนาะ
ค่ะ
ของไอ้ที่มันบ่แน่นอน
อันแล้วมันพลิกล็อกเป็นอะไรก็ได้เด้อค่ะหลวงตา
เรียบ อืมแม่น
จ้ะ
เอาเรียบร้อยไป
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาก็มีสำนีนะให้เอฟ
ซ้ำนี่บ่ค่ะหลวงตา
ซี ไปโค้งสุดท้ายเดี๋ยวรออีกมือ สองมือก็ว่ามันเน้นสิบเก้านี่แล้วมันเข้ามาในฝันอยู่มัน
ค่ะ
คือทุกงวดอะนะแต่เสียนั่นบางอยู่ก่อน
จ้ะจ้ะหลวงตาได้ค่ะหลวงตา
ที่เอาบนไว้นั่นนะคิดว่าอธิษฐานบนมันก็ได้นั่น
จ้ะจ้ะหลวงตา
อ่าเจริญเจริญ
จ้ะ จ้ะจ้ะหลวงตาคะขอบคุณหลวงตาหลายๆนะคะหลวงตากราบนมัสการค่ะ
โชคดีทุกๆคนเจริญพร
สาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากหลวงตาอุดรนะคะเด่นค่ะวิ่งเด่นวิ่งเก้ากับเจ็ดนะคะตัวประกอบตัวร่องนะคะศูนย์เก้าแปดนะคะอ่าสุดบนนะคะเจ็ดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งนะคะหลวงตาวงกลมอยู่ที่หนึ่งเก้าค่ะล่างค่ะมีศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดนะคะกันเก้าเก้ากับเจ็ดเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะล่างเนี่ยหลวงตาแล้ววงกลมอยู่ที่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดนะคะ ส่วนตัวเลขแมวนะคะได้มาเป็นศูนย์สามเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหลวงตาเราก็รู้ว่าแมวจับเลขใดมาก่อนมาหลังนะคะแต่ว่าหลวงตาเราก็เรียงให้จังซี่แหละพี่น้องศูนย์สามเจ็ด สามศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สามนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อหลวงตาเราว่าเลขสิบเก้าเนี่ยแถวที่หลวงตาเราอยู่เนี่ยนะคะ เขาเจ้าเมาเกี่ยงทุกแผงเลยนะคะแผงใดเข้าไปเนี่ยก็เมาเบิดนะคะได้ยินข่าวว่าตัวเลขหนึ่งเก้านี่มาดังมาจากทางเกาหลีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไดกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากหลวงตาอุดรนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ